สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 7 ก่อนนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูผลของลาวทีวีวันที่ 7 นะครับ ผลออก 31795นะครับออก 31795ครับวันนี้ก็ตัวที่ผมเน้นไม่เข้าเนาะเลข0มาเข้าที่เลข1นะครับ1ก็ระวัง7นะครับแต่ก็มาทั้ง2ตัวเลย17ผมจับมาแค่07แต่ว่าใครจับ1ก็เข้านะครับ ถ้าจับ6ชุดเนาะผมจับ07 08 09ถ้าใครจับ1ก็จะเป็น17 18 19มันก็จะเข้าชุด17นี่ นะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 82193นะครับ82193เนาะก็ถือว่า HD เข้าเนาะตัวเน้นด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีไปใครนำ3ไปวิ่งไปลูดเข้านะครับ ถึงว่าท่านจะไม่เล่น3ท่านเล่น6ระวัง9 2ตัวนี้ก็ได้เลข9เนาะตัวรองออกมานะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าเนาะนะครับ HD เข้าที่ชุดนี้นะครับ ครับต่อที่ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก 05512วันนี้ตัวที่ผมเน้นไม่เข้าเนาะเลข3นะครับไปเข้าตัวรองก็คือเลข2ก็ ส่วนตัวที่เจาะก็เจาะไม่เข้านะครับเพราะมันออก12เนาะนะครับ12กับใครที่โชคดีก็ดีใจด้วยเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่าวิ่งลูดเข้าหมดนะครับสำหรับลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์นะครับเจาะก็เข้าลาว HD กับลาวทีวีนะครับส่วนลาวสตาร์เจาะไม่เข้านะครับ ไม่มีชุดไหนเข้าเลยเนาะนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่8นะครับ วันที่8เดือน12 2568นะครับลาวทีวี วันนี้ ลาวทีวีนะครับเลขเด่นวันนี้นะครับผมให้ที่8กับ9ผมเน้นที่เลข8ใครชอบเลข9จับที่เลข9นะครับ ส่วน ตัวประกบ3 4 5ครับส่วน3ตัวผมจับให้ที่9 8 3ดังนั้นวันนี้ผมเน้นให้ที่8 3นะครับ8 3ส่วน8 9คือเลขเด่นมาด้วยกันเป็นตัวกันนะครับวันนี้ก็เลยจับ4ชุดนะครับความจริงมันก็แค่3ชุดนะครับ8 3 8 4 8 5นะครับก็กันเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ8 9นะครับ ส่วน3ตัวก็9 8 3หรือ9 3 8ก็ได้นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD เลขเด่นนะครับได้เลข8กับเลข7วันนี้ผมเน้นในที่เลข7นะครับ ใครชอบเลข8จับที่เลข8ส่วนเลข7ผมก็จับ3ชุดนะครับ74 75แล้วก็76แล้วก็กันเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ78นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับเน้นผมให้ที่74นะครับหรือว่าใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ74 94นะครับก็คือชุดนี้นะครับ3ตัว นี่ก็เหมือนกันก็จะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์ นะครับลาวสตาร์ เลขเด่นนะครับได้2กับ3วันนี้ผมเน้นที่เลข2ยังเน้นตัวเดิมอยู่เนาะ นะครับ2ส่วนตัวประกบ4 8 0นะครับวันนี้ผมเน้นที่28นะครับ28หรือใครจะจับ24ก็ได้ตัวรอง นะครับ เพราะว่าตัวที่ผมจับให้ก็คือ428ตัดเล่นนะครับก็ระวังเลข เบิ้ลหน้านะครับ228หรือ822นะครับจะเบิ้ลหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันเนาะนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่8เดือน12 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ